สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ที่หลายคนรอคอยกันมานานนั่นก็คือ Honda CR-V ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ ภายในและเทคโนโลยีต่างๆที่ยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายไปอีกขั้น เหมาะสำหรับครอบครัวและคนที่รักการเดินทางอย่างแท้จริง เมื่อมองจากภายนอกของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก จะเห็นได้ทันทีว่ามีความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ทรงหกเหลี่ยมตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมพร้อมโลโก้ Honda ขนาดใหญ่ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ที่ส่องสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง เส้นสายของตัวรถมีความเรียบหรูแต่ดูแข็งแกร่ง ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและมั่นคง เข้าสู่ภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ทำออกมาได้เหนือความคาดหมายจริงๆ เมื่อเปิดประตูเข้ามากลิ่นของวัสดุพรีเมียมและการจัดวางภายในดูอบอุ่นทันสมัย เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความนุ่มและกระชับมากขึ้น ใช้วัสดุหนังแท้คุณภาพสูงที่ให้สัมผัสละเอียดนุ่ม และสามารถปรับได้หลายทิศทางรวมถึงมีระบบระบายอากาศในเบาะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ในส่วนของห้องโดยสารตอนหน้าหรือที่เราเรียกว่า ห้องคนขับ นั้น Honda ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดคอนโซลกลางถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่หรูหรา มีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Honda Connect และ Apple CarPlay แบบไร้สายหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับธีมการแสดงผลได้ตามความต้องการ พวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ใหม่พร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชัน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีจอ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลขึ้นบนกระจกหน้าช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบเสียงภายในเป็นของ Bose ลำโพงทั้งหมด สิบสอง ตัวให้เสียงกระหึ่มและคมชัดเสียงเพลงหรือภาพยนตร์ที่เปิดในรถจึงมีมิติและเต็มอารมณ์มากขึ้น ในส่วนของพื้นที่โดยสารด้านหลัง หรือที่เรามักจะเรียกว่า ห้องนอน ของรถ SUV รุ่นนี้บอกเลยว่า Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ทำได้ยอดเยี่ยมมากพื้นที่ขาด้านหลังถูกออกแบบให้กว้าง และมีระยะเหยียดขาเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เบาะหลังสามารถเอนนอนได้ในองศาที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน และยังมีพนักพิงศีรษะขนาดใหญ่รองรับศีรษะได้เต็มรูปแบบ สำหรับใครที่เดินทางไกลหรือชอบนั่งพักในรถ จะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนอนขนาดเล็กจริงๆ เพราะสามารถปรับเบาะนอนได้เกือบแนวราบ มีระบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติแบบแยกโซน ทำให้ผู้โดยสารแต่ละคนสามารถเลือกอุณหภูมิที่สบายได้ตามใจ และยังมีม่านบังแดดที่สามารถดึงขึ้นลงได้ เพิ่มความเป็นส่วนตัวและความเงียบสงบในการพักผ่อน พูดถึง ห้องน้ำ ในความหมายของรถแน่นอนว่าไม่ได้มีห้องน้ำจริง แต่ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ก็มีระบบอำนวยความสะดวกที่ช่วยให้คุณรู้สึกสบายเหมือนอยู่บ้าน เช่นระบบฟอกอากาศอัจฉริยะที่ช่วยกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และแบคทีเรียระบบกรองกลิ่นภายในห้องโดยสาร และช่องเก็บของที่มีฟังก์ชันระบายกลิ่นไม่ให้เกิดความอับชื้น ช่องแอร์หลังถูกออกแบบให้กระจายลมได้ทั่วถึง พร้อมช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ทุกที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีระบบ Ambient Light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้มากกว่า สามสิบ โทนสีทำให้ภายในรถมีบรรยากาศที่ผ่อนคลาย โดยเฉพาะเวลาขับรถกลางคืนหรือจอดพักริมทาง คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องพักสุดหรูในโรงแรม หากพูดถึงพื้นที่เก็บสัมภาระ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก จัดเต็มมากมีพื้นที่เก็บของด้านหลังถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตร เมื่อพับเบาะหลังลงจะได้พื้นที่ราบเรียบเกือบทั้งคัน เหมาะสำหรับการนอนพักระหว่างเดินทางหรือใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่หลายใบ และยังสามารถเปิดฝาท้ายด้วยระบบไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี เพียงแค่ขยับเท้าใต้กันชนก็สามารถเปิดได้สะดวก มาที่ห้องคนขับ อีกครั้งเพราะเป็นหัวใจสำคัญของรถรุ่นนี้ Honda ได้ปรับพวงมาลัยให้มีการตอบสนองที่แม่นยำขึ้น ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเมื่อขับผ่านถนนขรุขระทำให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Real Time เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้สามารถขับได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างมั่นใจ เครื่องยนต์ของ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร และแบบไฮบริด E เอช อี วี สองจุดศูนย์ ลิตร ที่เน้นความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสีย รุ่นไฮบริดสามารถวิ่งได้อย่างเงียบและมีแรงบิดทันใจ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่ทั้งแรงและรักโลก ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมทุกระบบช่วยเหลือการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นทั้งในเมืองและทางไกล Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มระบบ Driver Attention Monitor ที่สามารถตรวจจับอาการเหนื่อยล้าของคนขับได้จากการเคลื่อนไหวของพวงมาลัยและพฤติกรรมการขับ หากระบบตรวจพบว่าคนขับอาจง่วงจะมีสัญญาณเตือนให้หยุดพักพร้อมขึ้นข้อความบนหน้าจอให้ดื่มกาแฟหรือพักสายตา พูดถึงการเดินทางใกล้หลายคนอาจจะสงสัยว่าการนั่งในรถนานๆจะเมื่อยหรือไม่แต่รุ่นนี้ได้คิดมาแล้วเพราะเบาะนั่งทุกตำแหน่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีฟังก์ชันนวดหลังในเบาะคู่หน้า และเบาะหลังยังสามารถปรับความแข็งนุ่มได้เล็กน้อยผ่านระบบไฟฟ้า ระบบเครื่องปรับอากาศควบคุมอัตโนมัติ สาม โซนทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงและอุณหภูมิภายนอก จึงสามารถรักษาอุณหภูมิภายในรถให้เหมาะสมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะอากาศร้อนหรือหนาวก็สบายทั้งคัน Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ยังให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อยุคใหม่ มีพอร์ตชาร์จไร้สาย Qi Charger ช่อง ยู เอส บี-C ทุกตำแหน่ง ระบบ Wi-Fi ภายในรถและสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ได้ทันทีโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ เมื่อพูดถึงการขับขี่จริง Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกที่สมดุลมากเครื่องยนต์ตอบสนองได้รวดเร็วพวงมาลัยแม่นยำระบบกันสะเทือนแน่นหนึบแต่ให้ความนุ่มนวลเหมาะกับถนนเมืองไทย และเสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงรอบคัน รวมถึงกระจกกันเสียงแบบ acoustic glass ที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบแม้ขับด้วยความเร็วสูง สรุปแล้ว Honda CR-V สองพันยี่สิบหก คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการทั้งในด้านความสบายความหรูหราเทคโนโลยีและความปลอดภัยเป็นรถที่สามารถเป็นได้ทั้ง ห้องนั่งเล่นห้องนอนและห้องทำงานเคลื่อนที่สำหรับคนที่ชอบเดินทางอย่างแท้จริง และแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดในคลาสของมัน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์พื้นที่ใช้สอย หรือสมรรถนะการขับขี่ Honda CR-V สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับมาตรฐาน SUV สมัยใหม่ไปอีกขั้น หากใครกำลังมองหารถที่ครบเครื่อง ทั้งสำหรับครอบครัวหรือคนทำงานที่ต้องใช้รถทุกวัน รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอัคคารีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ